สวัสดีครับทุกคนหลังฝนตกย่อมมีสายรุ้งไม่ใช่ครับ ก็คือวันนี้นะครับผมจะมายกยอนั่นเองฮะเห็นน้ำมันขึ้นนะผมเดี๋ยวไปดูนะว่าขึ้นเยอะขนาดไหนปกตินะครับน้ำแห้งจนเห็นขยะตัวปลานะ
ขยะเลยเหรอ
เนี่ย โอ้โห
ขยะลอยหมดแล้วนะ
<laughs> ทำลิ้นลอยหมดเอาละครับวันนี้มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าจะได้ปลาไหมผมว่านะครับต้องมีตัวแน่ฮะน้ำเยอะขนาดนี้ผมว่าปลาก็จะล้นทะลักตามน้ำด้วยนะฮะเอาแล้วผมหลังจากที่เราห่างหายการยกยอไปนานนะฮะ
เขากดออกแล้วมันหลุดหรือมั้ง
เฮ้ย อื้อหือ
ได้แล้ว ปลาบูทครับปลาบูท
เฮ้ย
บูทบูท
ปลาทรีนนะ
น้ำแม่งแรง
น้ำแรงนะครับวันนี้ยอนี่ถึงกับปิวเลยนะครับทุกคนดิ เอาละทุกคนยังไงฮะจังหวะนี้ฮะ
ดังขนาดนี้ปลากระโดดแล้วมั้ง
<laughs> กูได้สะดุ้งไว้ก่อน
ช็อตนี้
ช็อตนี้ยังไงครับผมมาแล้วครับก็ยกอีกรอบนึงแล้วนะฮะ ก็ยังว่างเหมือนเดิม
อืม
ลุ้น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 
มันอยู่
วัดดวงอ่ะ
ใจยอยไว้นะ
แล้วเปล่า
เมื่อกี้ฮุบนะ
เอาแล้วพ่อยกแล้วผมเมื่อกี้นี้ฮุบหน้ายอยนะ
ปลาตกใจเสียงเธอนะ
มาแล้ว
เอา
เรียบร้อยเฮ้ยมี
เอา อุ้ย
หลุดตัวเล็ก
น้องป้าบอกปรากฏไม่มีอะไร
ได้ลุ้นแล้วผม เริ่มมานะเริ่มมาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวตัวใหญ่ก็มาแล้วใจเย็นๆ
ปลามันไปไหนหมด
เฮ้ย อะไรอ๋อ
ผักตบไหม ผักตบเนี่ย
อ๋อมัน
เออเนี่ยผักตบอืมนั่นแหละ
เฮ้ยจะล่วงมึน
เอาเอาตีนด้วยเออ
อ๋อ
ยังไงนะ
acting เยอะเด็กคนนี้
ยังไม่ทำอะไรเลย acting เยอะชิบเป่งเลยว่ะ แต่การ
เออไปแล้วอ่ะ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 
ยังยังยัง
social distancing เออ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 
ยังไม่ทำอะไรเลยบอก
เฮ้ยไม่พอแล้วพี่มึน
ทำอะไร
เคลื่อนไหวช้าๆ
อุ้ยหน้ายอ
เรียบร้อย
หัวมันออกปะวะ
นี่เหมือนยอหักเลย
ยอมันเอียงอะฮะ
โหโดนหน้ายอเลยเมื่อกี้
ยอนอีถ้างั้นมันก็เป็นที่คนยกแล้วแหละเออไม่ได้ปลาเนี่ยฮะ
โชว์ดิ
ปลาแบบมันขึ้นหน้ายออ่ะมันจะยกไม่ขึ้นอ่ะ
โชว์โชว์เลยโชว์
ไม่เอาอ่ะเออโค้ชเขาไม่ลงเล่นกันหรอก
โอ้ยเขาไม่ต้อง ทุย
คนยกไม่หล่อปลาไม่ขึ้น
โอ้โห
อ๋อ
คนยกไม่หล่อปลาไม่ขึ้น
ไม่เกี่ยวไปละ
เกอร์
แล้วขึ้นมาแล้วต้องได้ฮะ ต้องได้นะครับ มั่นใจขนาดนี้เรียบร้อยว่างเปล่าเลย
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าวฝั่งนี้เรือมา เรือมา
ร้อย
โอ้โห
อย่างเงียบเลย
มันก็ไม่มี
ขยะเยี่ยมมาเยี่ยมมา ช็อตนี้
ว้าว
โอเคว่ะ
ช็อตนี้ ลุ้นนะช็อตนี้
มาแล้ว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 มาเรียบร้อยจะว่างไหมว่างว่างเรียบร้อย
เฮ้ย ที่จะได้ปลาเรือเนี่ย เฮ้ยโอ้โหไม่มี
เสียงเรืออยู่
เหยียบดิ
กลางยอยนะ กลางยอยนะ
ช็อตนี้
ได้ปะ ได้ปะ
ได้ปะได้ปะปรากฏว่าปรากฏ
เอา
เฮ้ย
ว่าปรากฏ
ได้ได้
ได้
ว่าเอ้ย
ได้
ไม่ได้ไงใหญ่เฮ้ยสองตัว
เฮ้ย
อุ้ยสองตัวสองตัว
โอ้โห เฮ้ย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  โอ้โหย
อุ้ยไหม กว่าจะได้ครับทุกคนสุดยอดเลยฮะเป็นไงครับทุกคนสุดยอดเลยฮะ
เฮ้ย ใช่ด้วยนะ
เฮ้ยได้สามตัว
ผมบอกแล้วว่าวันนี้ต้องได้ปลาครับดู
อ๋อสองตัว
ฝนตกใหม่ๆมันมีอยู่แล้วน้ำอ่ะ
เป็นไงฮะ นี่ดูตอนนี้ก็ชักจะขึ้นแล้วนะผม เริ่มมีกำลังใจแล้วฮึกเหิมแล้วนะครับ
มาอีกแล้ว
เฮ้ยทำอะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยกี่ตัวแล้วเนี่ย
ได้อีกตัวหนึ่งแล้วนะ แม่สามตัวแล้วสุดยอดเลยนะแป๊บเดียวน้ำมันเริ่มเอื่อยแล้วนะครับปลามันเริ่มออกมาตรงกลางคลองแล้วนะเมื่อกี้น้ำมันเชี่ยวฮะปลาก็เลยว่ายข้างๆนะครับตรงขอบๆนะก็เลยไม่เข้ายอเรา
แหม พอได้ปลาหน่อยแล้วแหมเป็นวิชาการขึ้นมาเชียว
ก็ประมาณนี้แหละมันก็เป็นหลักการนะเออ
วิชาการมาเชียว เอ้าอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเรียบร้อยเป็นไง
เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
แปดโลฮะเป็นไงฮะโอ้โหเข้าทียอหักเลยครับผม นี่ฮะสิบแปดโลโดดออกรูไปแล้วครับ
อะไรเข้าวะ ขวดเข้ายอหักเลย โอ้โหเรียบร้อยงามไส้
แรก
ดีนะได้ปลา
ดีนะครับได้ปลานะ
แชมป์ปลดเงื่อนอะไรเนี่ย
คุ้มมันเนี่ยสามตัว
ประทังชีวิต
ปลดเงื่อนพิราบดิ
ฮะ
มึงดูมันผูก
เงื่อน เงื่อนตามใจฉัน
เงื่อนพิรอดโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยไอ้นู่นก็ไม่แก้เลยนี่เงื่อนพิราบนี่เงื่อนตามใจฉัน คุ้มคุ้มไหมเนี่ย
เรียบร้อย
ปลาสามตัวกระยอเนี่ยไม้
เออ
เพิ่งจะยกเนี่ยมันโดนฝน
หัก
มันเขาเรียกว่าอะไรไม้มันกรอบไง ใช่ปะ สรุปครับผมก็สามตัวนะครับวันนี้ไซส์พอกำลังดีนะเด็ดเดียวได้นะครับเนี่ยเนี่ย เอาแล้วครับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับกับการที่เรากลับมายกยอในรอบหลายเดือนนะฮะเอาไว้เดี๋ยวครั้งหน้าพบกันใหม่ดีกว่านะครับถ้าเกิดเราได้ไม้ยอใหม่อะนะผมบอกเลยครับน้ำอย่างนี้ชะโดแน่นอนนะผม
ไม่หนูว่าไปฉลามมา
เออไปดีกว่า
โอเค
เออไอ้แค่
อะไรวะแกงอะไรวะ
แหละ